สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทางช่องอาร์มเชลล์ พิกุลศรีครับผมมื้อนี้ผมอาร์มเชลล์สายพิณเสียงซอครับ สิเอาเทคนิคในการจ้านแคนทางน้อยนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเราเฮ็ดเรื่องเกี่ยวกับการจ้านแคนทางใหญ่นะครับ ซึ่งลิงก์สิอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ วิธีการจ้านแคนทางใหญ่มื้อนี้เราสิมาเบิ่งวิธีการจ้านแคนทางน้อยนะครับ ผู้ลางคนสงสัยถามมาว่าจ้านแคนหรือจาดแคน เอิ้นได้เบิดนะครับ แล้วแต่คนสิเอิ้นผู้ลางคนก็เอิ้นว่าจ้านผู้ลางคนก็เอิ้นว่าจาด ก็ได้คือกันนะครับสำหรับหนังสือมนต์แห่งดนตรีแคนอยู่ที่หน้า21นะครับจ้านแคนทางน้อย ก็จ้านแคนทางน้อยผมก็สิอธิบายเรื่องทางน้อยกับทางใหญ่หมายถึงจั่งใดทางน้อยก็คือเป็นคีย์อีกคีย์หนึ่งของแคนนะครับเป็นคีย์อีกคีย์หนึ่งของแคนสมมุติว่าอันนี้ทางใหญ่ที่เราเว้ากันไปเนาะ นี่ก็มาเป็นทางน้อย ก็คือลักษณะเดียวกันแต่ว่าสิคนละคีย์ซื่อๆทางน้อยสิมีการ ทดคีย์หรือว่า transpose ออกจากคีย์ทางใหญ่อีก4เสียงนะครับจากคีย์ทางใหญ่4เสียงก็คือสมมติว่า แคนของเราเป็นคีย์ A minor เป็นคีย์ A minor นะครับเรานับไปอีก4เสียงA หรือว่าลา ลา ที โด เรนะครับลา ที โด เรก็เป็น C ลา ที โด เรแปลว่าทางน้อยเนี่ยก็คือสิไปยั้งอยู่เสียงเร หรือว่าคีย์ D minor ก็คือ A B C D นะครับเป็นเสียง D minor สมมุติว่าแคนเป็นคีย์ G minor กับ G เห็นบ่ล่ะคีย์ G minor ซอล ลา ที โด ซอล ลา ที โดแปลว่าเสียงโดนี่สิเป็นคีย์ทางน้อยของเสียงแคน G minor หรือว่า G A B C นะครับเสียง C C minor สิเป็นทางน้อยของ A minor นะครับเพราะฉะนั้นผมใส่แคนคีย์ G minor นะครับก็คือเสียงนี้ ลูกโป้นี่ ลูกโป้นี่ เป็นเสียงคีย์ G minor นะครับหรือว่าเสียงลาของโป้นี่นะครับ เสียงลาของลูกโป้นี่เป็นเสียงลานะครับแต่ว่าอยู่ในคีย์ของ G minor นะครับ ที่นี้เรานับไปอีก4เสียงลา ที โด เร นะครับอีก4เสียงเพราะฉะนั้นเสียงตัวนี้ เสียงเรนี่ก็เลยกลายเป็นทางน้อยของแคนนะครับเป็นลูกยั่ง เป็นลูกยั่งของทางน้อย ก็คือเปรียบไปแล้วก็คือจากลามาค่ะนับไปอีก4เสียงเป็นเสียงเรเสียงเรก็สิกลายเป็นเสียงลาในทางน้อยนะครับก็คือเป็นการบวกเพิ่มอีก4เสียงนะครับ วันจังสันเถาะ บัดที่นี่สมมุติว่าตัวนี้เป็นคีย์ G minor บ่ล่ะคีย์ G minor พอ G minor เฮาลงมาแตะเสียงเรเสียงเรนี่คืออยู่ในเสียงเรนี่เป็นเสียง C นะครับเป็นเสียง C นี่คือแคน G minor นะครับ เสียงเรเป็นเสียง C แต่ถ้าเกิดว่าแคนตัวนี้เป็น A minor เป็น A minor นะครับ จากโป้นี่โป้ขวานี่โป้ขวานี่เป็นเสียง A นะครับเฮานับลงไปอีก4เสียงพอฮอดเสียงเรเสียงเรนี่เป็น D minor นะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นคีย์ G minor เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวเสียงเรนี่สิเป็น C ถ้าเป็นแคน F ถ้าเป็นแคน F เท่ากับบวกกันไป C ถ้าเป็นแคน F นี่มันสิมาตกอยู่ที่ B flat ถ้าเป็น F sharp ก็สิมาตกอยู่ที่ B นะครับทางน้อยสิเป็น B ผมไล่ให้ฟังเนาะคีย์ E ไม่คีย์ E minor แคนใหญ่คีย์ E minor นะครับคีย์ E minor มีฟาซอลลา E F G A นะครับคีย์ E minor ทางน้อยเป็น A นะครับ D minor เรมีฟาซอล D E F G แคนคีย์ D minor ทางน้อยสิเป็น G นะครับ นี่ถ้าสมมติว่า C minor แคนทางใหญ่ C minor C minor นะครับ C D E F นะครับ โด เรมีฟาเพราะฉะนั้นคีย์ C minor เนี่ย ทางน้อยสิเป็นเสียงฟาหรือว่าเสียง คีย์ F นะครับ อันนี้คือในลักษณะของการนับคีย์แคนนะครับเนาะนี่มันก็เลยเป็นลักษณะของว่า เสียงเรเป็นหยังเขาเจ้าคือว่าแม่แก่ นะครับคือมันสิมาแก่ทางน้อย ตัวนี้เป็นแก่น้อย ลูกเล่นี่ลูกเล่เสียงน้อยนี่เป็นแก่น้อย ก็คือมันมาค้ำทางน้อยก็คือเวลาเราเล่นทางน้อยนี่เสียงตัวนี้สิเป็นเสียงตัวเล่นี่สิเป็นแทนลูกโป่นะครับลูกทุ่งนะครับเสียงเล่ เสียงเล่ตัวนี้สิเป็นลูกทุ่งแทนตัวนี้เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าแม่แก่เป็นตัวแก่ทางน้อยนะครับ ตัวนี้แก่น้อยเห็นเนาะ เป็นอีกทางหนึ่งเพราะว่าเวลาเราเล่นเราสิเอาตัวเสียงเล่นี่เป็นหลัก ถ้าสมมุติว่าพี่น้องสังเกตทางน้อยเนาะสมมุติว่าผมเป่าลายเตยโขง ลายเตยโขงทางใหญ่ อันนี้เตยโขงทางใหญ่บัดนี้เตยโขงทางน้อย นะครับโน้ตตัวเดียวกันแต่ว่าเพียงแค่คนละคีย์ซื่อเล่นทางใหญ่กับทางน้อยนะครับ ทีนี้พอมันเล่นคนละคีย์แล้วในลักษณะของการจ้านมันก็บ่ต่างกัน เลยกับการจ้านทางใหญ่นะครับการจ้านทางใหญ่เฮาสิมีเสียงลาแม่นบ่ล่ะเสียงลาเป็นหลักเสียงลานะครับเสียงลาเสียงโด เสียงโด เสียงเร แล้วก็เสียงมี นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นลูกเสพนะครับอันนี้ทางใหญ่ นะครับ ลา มีโดเลแม่นบ่ล่ะแล้วก็เสียงซอน นะครับที่นี่ทางน้อยก็คือกันนะครับทางใหญ่มีลาโดเลมีซอนแม่นบ่ล่ะ ถ้าพอมาเป็นทางน้อยมันก็ต้องเป็นลักษณะเดียวกันก็คือลาโดเลมีซอนหรือว่าโดโดเรมีซอนลาคือกันทางน้อย เสียงทางน้อยนะครับบัดนี้เฮาลบลูกแคนออกไปลบคำว่าลูกเสียงเล่ลูกเสียงฟ้าออกไปนะครับเพราะมันเปลี่ยนไปทางน้อยเฮาสมมุติเอาสมมุติว่าตัวนี้เป็นเสียงลานะสมมุติว่าเสียงเล่นี่เป็นลา ว่าเฮา transpose คีย์ลงมาแล้วเด้ เสียงฟานี่กลายเป็นโด เห็นบ่ ลาโดลาโดแต่นี่ถ้าเป็นทางใหญ่ ก็ลาโดลาโดคือกันนะครับแต่ว่าอันนี้ผมสมมุติซื่อๆนะครับสมมุติตามเสียงของคีย์นะครับบ่แม่นตามลูกแคนพี่น้องอย่าฟ้าวสับสนนะครับเดี๋ยวผมสิอธิบายไปทีละน้อยๆ อันนี้สมมุติตามเสียงของคีย์ก็คือตัวนี้เป็นลา ตัวนี้เป็นโด เสียงซอนนี่กลายเป็นเล เสียงลานี่กลายเป็นมี นะครับเสียงลูกโดนี่ ลูกโดกลายเป็นเสียงซอน เพราะฉะนั้นเลลูกเลกลายเป็นเสียงลาลูกก็คือลูกของเสียงนะครับ ผมสิพยายามบอกว่าลูก ก็คือลูกของเสียงแคนนะครับแต่บัดนี้พอเปลี่ยนคีย์ปั๊บจากลูกก็สิกลายเป็นเสียง ลูกเล คือเสียงลาของทางน้อยให้เข้าใจจั่งซี้ ลูกฟาคือเสียงโดของทางน้อย ลูกเลคือเสียงลาของทางน้อย ลูกโดคือเสียงซอนของทางน้อยเนี่ย นะครับลาซอน เห็นบ่ ลูกเลคือเสียงลาของทางน้อยลูกโด นะทั้งโดซ้ายโดขวานะครับสิกลายเป็นเสียงซอนของทางน้อย ลูกลานะครับทั้งลูกทุ่งและก็ฮับทุ่งนี่สิกลายเป็นเสียงมีของทางน้อย ลูกมีนะครับลูกมีของทางใหญ่ เนี่ยลูกมีของแคนเนี่ยสิกลายเป็นเสียงทีในทางน้อย ลูกเสียงทีนะครับลูกเสียงทีนี่ทั้งที่ซ้ายและขวานี่ ลูกเสียงที นะครับลูกทีสิกลายเป็นเสียงฟาในทาง น้อยนะครับพี่น้องให้เข้าใจจั่งซี้ พอมาเป็นจั่งซี้แล้ว เราก็มาเบิ่งลักษณะการจ้าน นะครับถ้าเกิดว่าทางใหญ่มีเสียงลาโดฟังดีนะครับมีเสียง ว่ามันมีลูกเด้ มีเสียงลาโดเลแม่นบ่ครับมี ทางนี้ก็ซอนแม่นบ่ แต่อันนี้ผมบ่ได้ปิดเสพเนาะ มันก็สิจับจั่งซี้ นะครับ ฟังดีๆเนาะ มีเสียงลาโดเรมีซอน ที่นี่พอมาเป็นทางน้อย เราก็ให้มันมีเสียงคือเก่า เสียงลาของทางน้อยก็คือเรแม่นบ่ล่ะ ลา เสียงโด เสียงโดของทางน้อยก็คือลูกฟานะครับ มีเสียงเร เสียงเรของทางน้อยก็คือลูกซอน มีเสียงมี เสียงมีของทางน้อยก็คือลูกลานะครับ แล้วก็เราก็เสพ เสพตัวนี้ก็คือเสพก้อยนะครับ เสพลูกก้อย พี่น้องค่อยๆตามนะครับ อย่าฟ้าวงง เรามีเสพ เสพตัวนี้คือมาตรฐานอยู่แล้ว คือเราปิดไว้เลย แล้วมันสิประกอบด้วยเสียงลาโดเรมีซอนนะครับ การจ้านแคนมันสิประกอบด้วยเสียงลาโดเรมีซอน ที่นี่นะครับเรามาเบิ่งอยู่ในทางน้อย ลาโดเรมีซอน เห็นบ่ อันนี้คือในลักษณะเสียงทางน้อย แต่บ่แม่นลูกแคนเด้ ถ้าประกอบด้วยลูกแคนสิประกอบด้วยลูกแคน ลูกเรนะครับ ลูกเร ลูกฟา ลูกซอน ลูกลานะครับ ลูกเรน้อย แล้วก็เสพขัว แล้วก็ลูกโดนะครับ เอาฟังเสียงก่อน เข้าฟังลักษณะเสียงมันสิแบบเดียวกันกับทางใหญ่เลยก็คือ เห็นบ่ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มเสียงเดียวกันก็คือลาโดเรมีซอน เพราะว่าเป็นทางน้อยก็ลาโดเรมีซอนคือกัน แต่ว่าเราเปลี่ยนลูกจากลูกทางใหญ่ที่มันสิเป็นลูกลาลูกโดลูกเรลูกซอนเนี่ย เราก็มาเปลี่ยนเป็นลูกเรลูกฟาลูกซอนลูกลา เพราะว่าเราเปลี่ยนเสียงเด้นะครับ เรา transpose คีย์ใหม่ transpose คีย์ก็คือทดคีย์ ทดคีย์ใหม่ ลูกเรกลายเป็นเสียงลาแม่นบ่ล่ะที่เว้ากัน ลูกเรกลายเป็นลา ลูกฟากลายเป็นโด ลูกซอนกลายเป็นเร ลูกลากลายเป็นมีนะครับ แล้วก็เราก็เสพก้อย แล้วก็กด เนี่ย ลูกเสียงนี่มันก็เป็นลูกเรแม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นลาเสียงสูงนะครับ ลูกโป้ซ้ายนี่เสียงโดสูงก็สิกลายเป็นเสียงซอนนะ สมมุติว่าเรามาฟังเสียง เสียงลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ที่นี่ช่วงปิด อันนี้คือช่วงปิดของลายใหญ่แม่นบ่ล่ะ อันนี้มาเบิ่งช่วงเปิด ช่วงเปิดของลายใหญ่สิประกอบด้วยคู่เกี่ยวลาก็คือมีเสียงลาต่ำลาสูง แล้วก็สิมีเสียงมี ก็คือคู่เกี่ยวของลา คู่เกี่ยวของลานะครับ เบิ่งดีๆ อันนี้คือคู่เกี่ยวของลา มีเสียงลาต่ำลาสูง แล้วก็เสียงมีเป็นคู่เกี่ยวของลานะครับ พอมาเป็นทางน้อย เขาก็ต้องจงคู่เกี่ยวของลาไว้คือกัน ซึ่งคู่เกี่ยวของลานะครับ คู่เกี่ยวของลาในที่นี้หมายถึงว่าลาในทางน้อย นั่นก็คือลูกเรกับลูกลา เพราะว่าลูกเรนี่คือเสียงลาของทางน้อย ลูกลาคือเสียงมีของทางน้อย แม่นบ่ล่ะ เพราะที่นี่ทางใหญ่มันสิเหลือลากับมีแม่นบ่ล่ะ อันนี้คือทางใหญ่ทางใหญ่คือลากับมี ทางน้อยมันก็ต้องเหลือลากับมีคือกันทางน้อยก็ต้องเหลือลากับมีลากับมีในทางน้อยนั่นก็คือลูกเล่กับลูกลาก็คือลา มีในทางน้อยนะครับ พี่น้องสังเกตเด้อ อันนี้คือลูกเล่ แต่ว่ามันเป็นเสียงลาในทางน้อยถ้าเกิดว่าเราตั้งคีย์ว่าเราสิเล่นทางน้อยบ่ล่ะ ลูกลาก็กลายเป็นเสียงมีในทางน้อย ที่นี่พอเราจ้านนะเราจ้าน นะ พี่น้องสังเกตนะครับว่าสิคือกันว่าสิเป็นลักษณะเดียวกันกับทางใหญ่คือ อันนี้คือทางใหญ่เด้อนี่ผมจับทางใหญ่ พอมาเป็นทางน้อย มันก็ต้องเป็น อันเดียวกันนะครับ ที่นี่เรามาเบิ่งว่ามันจับลูกใดแน่ นี่ เบื้องต้นเลย เราจับลูก ฟังดีนะครับจับลูกนะครับบ่แม่นจับเสียงเนาะจับลูกโด ลูกเล่ ลูกฟา ฟาฟาสองฟาเลยแล้วก็ลูกซอน เห็นบ่ลูกซอน เนี่ยลูกซอน ซอนซ้ายหรือว่าลูกเสพซ้ายที่นี่เรามาฟังทางขวาเราสิจับลูกซอนลูกลาแล้วก็ลูกเล่สูง ตัวนี้ลานี่ ลาสูงนี่เราเป็นเสพอยู่แล้วเราเป็นเสพอยู่แล้วนะครับที่นี่ เรามาเบิ่งดีๆนะครับ พอเรา transpose คีย์ปั๊บ ลูกโดนี่คือเสียงซอนลูกเล่นี่คือเสียงลาลูกฟานี่คือเสียงโดโดต่ำแล้วก็โดสูงนะครับ ลูกเสียงซอนนี่คือเสียงเล่ ลูกซอนนี่ครับคือเสียงเล่ที่นี่มาเบิ่งฝั่งขวา ลูกซอนเป็นเสียงเล่เห็นบ่ที่เราเว้ากัน ลูกซอนนี่เป็นเสียงเล่ลูกลานี่เป็นเสียงมีลูกเล่สูงนี่ก็เป็นเสียงลาลูกลาสูงนี่หรือว่าลูกเสพขวานี่ก็กลายเป็นเสียงมีนะครับที่นี่มาเทียบกัน ถ้าเกิดว่าเฮาไล่เบิ่งเนี่ยมันสิประกอบด้วยเสียง ลาโด เรมีซอนแม่นบ่ล่ะนะครับอันนี้ประกอบด้วยเสียงเด้บ่ประกอบด้วยลูกเด้แต่ถ้าประกอบด้วยลูกนี่คือลูกเล่ลูกฟาลูกโดแล้วก็ลูกซอนที่เฮาเว้ากันนะครับแล้วที่นี่เฮามาเบิ่งทางนี้ เฮาเบิ่งทางนี้นี่คือลาใหญ่ที่เฮาเว้ากันในคลิปที่แล้ว ทางใหญ่ก็ประกอบด้วยเสียงลาโดเรมีซอนแม่นบ่ล่ะ ลาโดเรมีซอนคือกันพอมาเป็นทางน้อยปั๊บมันก็ยังคงลักษณะคอร์ดเดิมคือเก่าก็คือ ลูกเล่ล่าแม่นบ่ล่ะลูกเล่เป็นเสียงล่าล่าลูกฟ้าเป็นเสียงโด ลูกเล่ลูกซ่อนเป็นเสียงเล่ลูกล่าเป็นเสียงมีนะครับ ลูกโดเป็นเสียงซ่อนมันก็เลยสิเป็นลาโดเลมีซอน เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆ พยายามอย่าสับสนนะครับค่อยๆเว้าไปเรื่อยๆเลลูกเล่ลูกฟ้า ลูก ซ่อน แล้วก็ลูกล่า นะลูกเล่แล้วก็เสพขวาหรือว่าล่าสูงนะครับอันนี้คือข้างขวาตัวนี้เขาปิดก้อยไปเลยนะครับเอานิ้วก้อยปิดไปเลยก็คือเสพขวาหรือว่าข้างนี้สิมีเสียงมีเสียงล่าล่าสูงนะครับแล้วก็เสียงมี เสียงเล่ นะครับอันนี้คือเสียงเด้แต่ว่าขันลูกก็คือลูกซ่อนลูกล่าลูกเล่แล้วก็ลูก ล่าสูงนะครับครั้งนี้เขากับมีลูกฟ้าแล้วก็ลูกเล่แล้วก็ลูกเสียบสะแนนหรือว่าลูกซ่อนสูงลูกเนี่ยลูกแต่ว่าคันเป็นเสียงก็คือเสียงล่าเพราะว่าเล่เป็นล่าบ่ล่ะเสียงล่าเสียงโดแล้วก็เสียงเล่สูงประกอบด้วยเสียงซ่อนก็คือลูกโป้ไส้ที่มันเป็นลูกโดนะครับก็คือเสียงซ่อนทีนี้เขาเป่า นะครับในลักษณะการเป่าใช้วิธีเดียวกันกับลายใหญ่นะครับก็คือกระแทกลมเข้าไป ที่นี่ช่วงเปิดมันก็ต้องประกอบด้วย ลูกเล่ไม่ว่าลูกเล่สองลูกแล้วก็ลูกล่า นะครับซึ่งมันเป็นคู่เกี่ยว กันอยู่แล้วก็คือเล่นี่มีคู่เกี่ยวเป็นล่าอยู่แล้วพอมาเปลี่ยนคีย์เป็นทางน้อยปั๊บตัวนี้ก็กลายเป็นเสียงล่าหมดละตัวนี้ก็กลายเป็นเสียงล่าหมดละ ตัวนี้ก็กลายเป็นเสียงมีนะครับลูกล่านี่ ก็คือเสียงมีลูกล่าคือเสียงมี ลูกเล่ก็คือเสียงล่านี่เห็นบ่ก็คือลาลามี ซึ่งเหมือนกันกับทางใหญ่ทางใหญ่ก็เหลือหยังลาลาแล้วก็มีคือกัน ทางน้อยมันก็เหลือคือกันก็คือเสียงลาลามี นะครับเสียงลาลามีแต่ว่าลูกเล่เล่ลา ลูกกับเสียงคนละอันนะครับพยายามอย่าจำสับสนใส่กันเข้ามาเบิ่งอยู่ในแคน มันก็สิเหลือเสียงลานะครับแล้วก็ ลาแล้วก็มี หรือว่าลูกเล่ ลูกเล่มาแล้วก็ลูกล่านะครับ เพราะว่าปิดจานปิดจาน ลูกช่วงปิดไม่ว่าล่ะช่วงปิดก็มีเสียงลาโด เล เล แล้วก็มี นะครับแล้วก็ลา แล้วก็ซ่อน หรือว่าลูกเล่ลูกฟ้าลูกซ่อน ลูกซ่อนลูกล่าลูกเล่แล้วก็ เสพขัวหรือว่าล่าสูงนะครับอันนี้คือลูกนะครับแต่ว่ากับเสียง ผมก็สิย้ำอยู่ที่ละ เสียงลาเสียงโด เสียงเล่ เสียงเล่เสียงมีเสียงลาเสียงมี แล้วก็เสียงซอน ผมก็สิย้ำจั่งซี้จนว่ามันจั่งสิเข้าใจนะครับ แล้วนี่คือช่วงปิด ที่นี่เปิด เหลือหยังบัดนี้ เหลือเสียงลาเสียงลาแล้วก็เสียงมีนะครับเสียงมีซึ่งมันก็คือลูกเล่ ลูกเล่แล้วก็ลูกลานะครับ ทีนี้มาเบิ่งช่วงปิดช่วงเปิดสลับกันช่วงปิด เปิด ปิดเปิดเปิดปิดเปิดนะครับ ตามโครงสร้างของทางใหญ่ที่เราเฮ็ดไว้นะครับ เห็นบ่มันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับอันนี้คือจานทางน้อยนะครับ ข้างซ้าย นะครับเพราะฉะนั้นมันก็บ่แปลกที่เราสิเอาลูกเล่นของทางใหญ่มาเล่นในทางน้อยสมมุติว่าผมเป่าทางน้อย อันนี้ทางน้อยนะครับเพราะว่าเป็นทางใหญ่ ทางน้อย ทางใหญ่ โน้ตตัวเดียวกันครับเพียงแค่ว่าเราเล่นคนละคีย์ซื่อๆเล่นคนละทางซื่อๆนะครับคลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อยเพราะว่าผมต้องอธิบายเรื่องการสลับทางระหว่างทางใหญ่กับทางน้อยให้พี่น้องได้เข้าใจนำนะครับจ้านทางน้อยเราใช้วิธีเดียวกันกับจ้านทางใหญ่ก็คือ เน้นลมลงไปแล้วก็ผ่อนลมแล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็ใช้โครงสร้างเดียวกันก็คือ ปิด เปิดเปิดปิดเปิดนะ ปิดเปิดเปิดปิดเปิด นะครับในลักษณะของการเป่าไล่ยาวเราก็เป่าในทางน้อยนะครับ หรือว่าลำขอนแก่นลำขอนแก่นก็เป่าในทางน้อย นะครับประมาณนี้หรือว่า มันก็ใช้ในหลายกรณีสมมุติว่าเรามีแคนใหญ่เรามีแคนใหญ่แต่ว่านี่หมอลำเขาลำบ่ได้เราก็มาอวยใส่ทางน้อยนะครับหรือว่ามันก็อวยทางใหญ่ทางน้อยมันก็แล้วแต่คีย์ของหมอลำสิใช้หรือว่าคีย์ของดนตรีสิใช้เรามีแคนคีย์ D minor แต่ว่าหมอลำเขาลำเพลินคีย์ G เราก็ต้องเล่นทางน้อยในแคนของ D minor มันก็กลายเป็นคีย์ G ว่าล่ะสมมุติว่าเรามีแคนคีย์ G minor เขาต้องการยาวคีย์ C เราเล่นทางน้อยมันก็ได้ยาวคีย์ C แล้วนะครับอันนี้คือในลักษณะของการจ้านแคนแล้วก็ในลักษณะของการอวยทางน้อยนะครับผมสิอธิบายรวบยอดไว้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าผมสิมาเว้าในเรื่องของการจ้านแคนทางสุดสะแนนนะครับคลิปที่แล้วเป็นการจ้านทางใหญ่ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิปไล่จ้านสุดสะแนนผมก็สิเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าสิมีส่ำนี้นะครับจ้านทางน้อยนะครับพี่น้องพยายามอย่าสับสนเนาะเอาทบทวนลูกเล่เป็นเสียงล่าลูกฟ้าเป็นเสียงโดลูกซ่อนเป็นเสียงเล่ลูกล่าเป็นเสียงมีนะครับลูกเล่เป็นเสียงล่าลูกก้อยขัวนี่หรือว่าลูกล่านี่ก็กลายเป็นเสียงมี ลูกโป้ซ้ายกลายเป็นเสียงซ่อนนะครับเราก็ ปิดตามนี้แล้วเราก็เป่า มันก็กลายเป็นเสียงจานทางน้อยที่นี่พอเปิดนะครับ พอเปิดมันก็สิเหลือลูกเล่ซึ่งเป็นเสียงล่านะครับแล้วก็ทางนี้ลูกเล่ที่เป็นเสียงล่าแม่นบ่ล่ะนี่ลูกนี้แล้วก็ลูกล่าที่เป็นเสียงมี นะครับพี่น้องพยายามสังเกตลมดีๆเนาะ นะครับ อันนี้เขาจะค่อยมาเว้ากันต่อไปในการจ้านแบบพิเศษ นี่คือยังจ้านแบบทางน้อยแบบธรรมดาอยู่ แต่ว่ามันสิมีน้อย แบบพิเศษขึ้นมาอีกจังหนึ่ง สังเกตดีๆนะครับแต่ว่าผมบ่ทันได้บอกดอก สังเกตเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม